สวัสดีค่ะ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ใบมันปลูกในช่วงปลายฝนนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ใบมันกำลังถางอยู่นี่นะคะ คือต้นไม้ที่ใบมันปลูกเอาไว้นะคะ ใบมันปลูกในป่ารกแบบนี้นะคะ ที่รกก็รกไปด้วยหญ้านะคะ หญ้าปกคลุม เพราะว่ามันช่วงปลายฝนนะคะ ถ้าเผื่อเราไปถางให้มันเตียนนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะพบกับอากาศดินฟ้าอากาศที่แห้งแล้งทำให้ต้นไม้ของเราอาจจะตายได้ง่ายนะคะ เพราะที่เราปลูกเราไม่ได้รดน้ำนะคะ เราปลูกเอาไว้ให้มันขึ้นเองของมันด้วยธรรมชาติสร้างมานะคะ ใบมันก็เลยมาใช้วิธีนี้นะคะ วิธีที่ให้หญ้าขึ้นมาปกคลุมนะคะ เพราะเราจะเอาความชื้นที่หญ้าไปปกคลุมนะคะ เอารากของหญ้านะคะ ที่จะทำให้ดินชุ่มชื้นนะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ มันรกมากนะคะ แต่หลังจากที่เราถางออกไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าต้นไม้ที่เราปลูกยังมีชีวิตอยู่นะคะ ยังรอดอยู่นะคะ ดูเลยค่ะ นั่นก็เป็นต้นสับปะรดนะคะ ดินตรงนี้เป็นที่นานะคะ ที่นาแล้วใบมันก็ยกร่องนะคะ ในช่วงฤดูแล้งนะคะ ในคูก็จะไม่มีน้ำนะคะ ไม่มีน้ำที่จะเอามารดต้นไม้นะคะ เราก็เลยปล่อยให้เป็นแบบนี้นะคะ ใบมันลองทดลองดูนะคะว่าทำแบบนี้จะได้ผลไหมนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราถางให้มันเตียนนะคะ ดินตรงนี้ก็จะแตกระแหงนะคะ เป็นเหมือนกับแผนที่ประเทศไทยเลยนะคะ สาเหตุที่ดินตรงนี้แห้งแตกระแหงก็เพราะว่าสาเหตุมาจากการที่เราขุดคูนะคะ เราขุดคูในช่วงฤดูแล้งน้ำในคูก็จะแห้งหมดนะคะ ทีนี้ดินตรงนี้ก็จะแห้งนะคะ ไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่เลยนะคะ ใบมันก็เลยปล่อยให้หญ้าขึ้นรกรุงรังแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้มีความชื้นในหน้าดินอยู่บ้างนะคะ ปรากฏว่าพอทำให้หญ้ารกรุงรังแบบนี้ก็ได้ผลทีเดียวนะคะ ความชื้นจากการที่หญ้าปกคลุมหน้าดินทำให้เกิดความชุ่มชื้นนะคะ ทำให้ดินที่แตกระแหงก็จะแตกลดน้อยลงนะคะ ต้นไม้ก็จะหลงเหลืออยู่แบบนี้นะคะ ใบมันคิดว่าวิธีนี้ก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ โดยที่เราไม่ได้มีน้ำมารดต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆว่าจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ขึ้นเต็มไปหมดค่ะ นั่นก็เป็นต้นไม้นะคะ ใบมันก็เลยโค่นลงมาค่ะ เพื่อที่จะให้เขาได้ต้นไม้ที่ใบมันปลูกเอาไว้นะคะ จะได้รับแสงแดดบ้างนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ ฝนก็ตกทุกวันนะคะ ใบมันก็เลย ให้ต้นไม้ที่ใบมันปลูกเอาไว้ใต้พงหญ้านะคะ ได้พบกับแสงแดดบ้าง เพราะช่วงนี้ก็ ฝนก็เริ่มจะตกลงมาแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ถ้าจะดูไปแล้วนะคะ ก็เหมือนกับเป็นป่านะคะ เหมือนกับป่าดงดิบเลยค่ะ แต่พอหลังจากที่ ถางไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าต้นไม้ที่ปลูกก็ยังรอดสวยงามนะคะ เดี๋ยวใบมันจะให้ดูท้ายคลิปนะคะว่า ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้ใต้พงหญ้าหรือใต้ กอไม้นะคะ เขาก็ยังเหลืออยู่นะคะ นี่ก็เป็นหนทางหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ดีที่เราไม่ได้รดน้ำนะคะ การปลูกต้นไม้ ให้ขึ้นมาเองด้วยธรรมชาติ แต่เราก็ต้องหาวิธีการให้กับต้นไม้ ให้ต้นไม้ได้มีน้ำ มาเลี้ยงลำต้นของเขาด้วยนะคะ การที่เราเอามีดพร้ามาถางป่าแบบนี้ ถ้าจะคิดอีกวิธีหนึ่ง หรือว่า เราจะ คิดในทางที่บวกนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายของเราสำหรับชาวนาชาวสวนนะคะ ดูสิคะว่าเวลาที่เรายกมือขึ้นไปโค่นต้นไม้นะคะ หรือว่าเวลาที่เรายกก้าวเท้าสูงๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับการออกกำลังกายของเรานะคะ เราต้องคิดในแง่บวกนะคะว่า ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ชาวนาชาวสวนอย่างเรานะคะ เราก็ ไม่มีเวลาได้มาออกกำลังกายนะคะ การที่เราทำแบบนี้ก็เราต้องคิดว่านี่ก็คือวิธีการออกกำลังกายของชาวนาอย่างเรานะคะ วิธีการออกกำลังกายแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่าการออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะ ว่าเราออกกำลังกายเฉพาะส่วนมือหรือว่าเท้านะคะ เราก็ต้องออกกำลังกายด้านสมองด้วยนะคะ เพราะว่าในขณะที่เรากำลังถางอยู่นะคะ เราก็ต้องใช้สมองคิดไปพลางค่ะ ว่าหลังจากที่เราโค่นต้นนี้ลงมาแล้วนะคะ เราจะทำอย่างไรกับต้นไม้ต้นนี้ เราจะตัดกี่ท่อน เราจะ เอาไปไว้ตรงไหน หลังจากที่เราโค่นต้นนี้แล้ว เราจะไปโค่นต้นไหนนะคะ คือในสมองของเรานะคะ ต้องคิดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการออกกำลังกายด้านสมองด้วยนะคะ และก็ยังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ประโยชน์ที่เราได้รับจากการที่เราถางป่าแบบนี้นะคะ คือกิ่งไม้หรือว่าหญ้าที่เราถางเอาไปกองรวมกันไว้แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ หรือไม่ก็ใบไม้นะคะ ใบไม้ที่ทับถมอยู่บนหน้าดินแบบนี้นะคะ เมื่อเขาทับถมอยู่นานๆนะคะ เขาก็สามารถที่จะเป็นปุ๋ยหมักให้กับหน้าดินของเราได้นะคะ เพื่อที่จะกันไม่ให้ดินโดนน้ำชะล้างไปนะคะ ใบไม้ก็จะทับถมเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราที่เราปลูกเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเราไปเผานะคะ มันก็จะทำให้หน้าดินของเราแห้งนะคะ ไม่ร่วนซุยแบบนี้นะคะ การที่เอาใบไม้มาปกปิดหน้าดินเอาไว้แบบนี้ ก็สามารถที่จะทำให้หน้าดินของเราร่วนซุยนะคะ แล้วก็ยังจะมีไส้เดือนนะคะ มาอยู่ตามบริเวณใต้ใบไม้ที่เปื่อยที่ทับถมอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เป็นปุ๋ยสำหรับหน้าดินของเรานะคะ ก็จะมีประโยชน์หลายๆด้านนะคะ เพื่อนๆคะ ที่ใบมันเล่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นประโยชน์จากป่านะคะ ที่เราได้รับจากป่ารกรุงรังนะคะ เราไม่ต้องคิดเลยว่าป่ารกรุงรังไม่มีประโยชน์นะคะ ดูเลยค่ะว่าป่าที่รกรุงรังแบบนี้เขาก็มีประโยชน์กับสัตว์กับมนุษย์อย่างเรานะคะ จากพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นที่นานะคะ เป็นที่นาร้างนะคะ ไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้นะคะ เมื่อเราปล่อยเขาให้เป็นป่ารกรุงรังแบบนี้ แล้วเราก็มาถางแบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ได้เผาใบไม้ใบหญ้านะคะ เราก็ปล่อยให้ทับถมอยู่ในพื้นดิน ก็ทำให้เกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาในหน้าดินของเรา พื้นดินตรงนี้ก็เลยเป็นแหล่งอาหารสำหรับพืชที่เราปลูกนะคะ ดูเลยค่ะว่าพืชที่เราปลูก ต้นไม้ที่เราปลูกก็ได้รับสารอาหารจากการที่เราเอาใบไม้ใบหญ้ามาทับถมเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นป่านะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ป่าที่ยังไม่ได้ถางนะคะ แต่ตรงนี้ที่เห็นราบอยู่แบบนี้ก็ที่ซึ่งเราถางเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็เอาใบไม้ที่เราถางมาวางไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยสำหรับหน้าดินของเรานะคะ วิธีนี้ก็จะประหยัดด้วยนะคะ และยังจะช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นใบปาล์มน้ำมันนะคะ ที่ใบมันฟันออกมาจากต้นของมันค่ะ แล้วใบมันก็เอามาปิดเอาไว้ในโคนต้นมะพร้าวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวที่ใบมันเพิ่งจะปลูกเอาไว้นะคะ ต้นมะพร้าวต้นนี้ใบมันก็ปลูกเอาไว้ในป่าเหมือนกันนะคะ แต่พอเขาโตขึ้นมาเขารอดแล้วนะคะ ใบมันเห็นว่าเขาคงจะรอดแล้วล่ะ ใบมันก็เลยถางนะคะ ถางแล้วเอาหญ้าที่ถางวางเอาไว้ใกล้ๆโคนของเขานะคะ นี่ก็คือต้นปาล์มน้ำมันที่ใบมันปลูกเอาไว้นะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆว่าปาล์มน้ำมันต้นนี้ใบมันก็ปลูกเอาไว้ในป่าเหมือนกันนะคะ เขาก็เลยผ่านวิกฤตจากความแห้งแล้งมาได้นะคะ ด้วยการที่อยู่ในป่านะคะ ดูเลยค่ะ ความชุ่มชื้นของป่าทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้สามารถพยุงชีวิตของตัวเอง ให้รอดพ้นจากความแห้งแล้งนะคะ คลิปนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ